พอเพลงนี้ผ่านแล้วก็เลยในอัลบั้มแรกของ D2B ก็เลยมีเพลงอื่นคือแบบตามมาใช่ไหมครับที่ได้แต่งก็คือเช่นเพลง
ไม่เปลี่ยนใจเธอเธอคนเดียว
เจ็บคนเดียวอันนี้ก็เป็น
ครับ
ออกแนว R&B เนาะ
ใช่ครับอันนี้พี่แต่งทำนองสลับกัน
อืม
แต่ว่าเนื้อก็คือคนที่แต่งทำนองเพลงซ่าสันๆมาเขียนเนื้อ
อ๋อ
<laughs> สลับกัน
อันนี้ก็คือแบบ ก็มันจะมีรูปรอยคล้ายๆเป็นฝรั่งนึงแหละมันก็เป็น R&B
ใช่ครับ อันนี้พี่ชอบมากคือตอนนั้นมันจะมีพวกวงบลู ที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีเพลงไทยทำพี่ก็อยากจะทำแบบนี้พี่เลยทำทำนองนี้มาครับ
ใช่ครับก็เลยเกิดความเพราะแล้วก็อมตะอีกเพลงหนึ่งของวงนี้เนาะ
ครับ
อันนั้นก็จะมีเพลงอะไร ขาดผู้คุมอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ก็จะเป็นเพลงข้างในประกอบชุดหน่อย
อืม
เพลงโอ๊ยมึนตึบ <laughs>
ใช่ก็จะเป็นเพลงเร็วซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็สำเร็จมาก
ครับ
นี่ก็เป็นความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งกับของเพลง D2B ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นความภูมิใจเพลงหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะเพลงซ่าซ่าสันๆไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวนะครับ
อืมซึ่งตอนนั้นก็คือพี่ก็อันนี้ก็ดีมาอยู่เป็นประจำกับ RS แล้วถูกไหม
อยู่ประจำครับ
อืม
ก็คือได้ทั้งเงินเดือนทั้งค่าทำงานเพลงแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยในตอนนั้นนะครับ
แล้วก็ อ๋อมี CAA ค้นใจอีก
ครับ
ครับแล้วก็มีเพลงของคุณปานชดใช้ยังไงกับชีวิตในกำมือ
เอ CIA ค้นใจนี่รู้สึกจะไม่ใช่แต่รู้สึกว่าในนั้นเนี่ยบังเอิญถ้าดูใน
ไม่
list เนี่ย มันมีเพลง CIA ค้นใจกับเพลงอะไรร้องด้วยกันพี่ก็เลยเอาอันนี้มาด้วย
อ๋อครับ
อ่า ครับ
แต่ของคุณปานก็มีสองเพลงในยุคพี่ๆคุณปานเหมือนกันเนาะ
ครับ
ชดใช้ยังไงกับชีวิตในกำมือนี่จะเป็นเน้นเนื้อร้อง
ครับชดใช้ยังไง นี่เป็นเนื้อร้องทำนอง
อืม
แล้วชีวิตในกำมือนี่เป็นทำนองครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มาถึงการได้เริ่มร่วมงานกับแม่นาย
ครับ
ก็คือในตอนแรกเพลงแรกเลยที่แต่งให้คุณดังคือเพลงอะไร
เพลงแรกที่แต่งคือเพลงตัวจริงยิ่งเจ็บครับ
จริงยิ่งเจ็บ
ครับ
อืมก็จะเป็นเพลงแบบ ป๊อปร็อกของเนาะ
ใช่ครับโอ้ยดีใจมากๆคือแม่นายพันกรเนี่ยในตอนที่พี่ได้ตอนนั้นได้เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับก็รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่
แล้วก็มี
success ด้วย นะครับแล้วก็ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็การแข่งขันสูงในการที่เราจะได้งานแบบเนี้ยมันก็ เออไม่ได้ง่าย <laughs> เพราะบางทีมันต้องเป็นงานพิสูจน์ตัวเองแล้วเราทำแล้วมัน work อะไรเงี้ยบางทีอาจตอนศิลปินมาอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าดังเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์เลยแล้วพี่ชอบเขามากด้วยเรื่องของเรื่องพี่ถึงขนาดไปตัดผมเนี่ย สมัยนั้นพี่เคยบอกว่าเอาทรงดัง <laughs> ในสมัยนั้นนะครับคือชอบมากคนนี้รู้สึกว่าเขาร้องเพราะเสียงมีเสน่ห์แล้วเท่
ครับ
ครับ
แล้วก็ นอกจากตัวจริงเจ็บแล้วก็มีเจ็บมากๆนี่ก็ ดังมาก
ใช่ครับเจ็บมากๆนี่อีกอยู่อีกอัลบั้มหนึ่งละ
ครับ
Metrosexual นะครับ
แต่อันนี้คือแบบเราต้อง มันมีคนกลางคุยกับพี่ดังมาก่อนเป็นพี่คุย
พี่คุยกับพี่ดังเลย ครับในตอนนั้นก็เริ่มมาสนิทกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำกับคุณป๊อปจักริดด้วยคนนี้คือขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ทำให้น้องดังเกิดมาตั้งแต่ชุดแรกเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเห็นในโซเชียลอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วแต่พี่อยากจะพูดถึงให้เครดิตเขา
ดี
ครับ
อืมซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ดังในช่วง ยุคแรกแรกๆ
ใช่ครับแล้วพี่ก็ทำกับคุณป๊อปจักริดด้วยก็ เออ รู้สึกตอนที่ทำชุด Out of Control พี่ตั้งชื่อชุดนะครับพี่เป็นคนคิดชื่อชุดพี่จะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วคุณป๊อปก็เป็น Executive แต่พอหลังจากชุดนั้นพี่ก็จะเป็น co-producer กับ lyric producer แล้วคุณป๊อปก็เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็สลับสลับกันครับ
อืมพี่ก็อยู่ RS มาเรื่อยๆก็จริงๆก็มีในเพลงเดี่ยวของทั้งวอยกับ JR มีหมดเลย
ใช่ใช่ครับเพลงอย่าบอกว่าเธอรู้ในอัลบั้ม Zodiac นะครับของคุณวอยแล้วก็
ครับ
JR ก็มีเพลงหนึ่งครับ
ครับ แล้วก็มีเพลงหนึ่งซึ่ง ก็ดังอีกแล้วเป็น hit maker
ครับ
คือเพลงฉันอยู่ตรงนี้แล้วของบีมิก
อ่า
อันนี้ทั้งสองอย่างไหมครับหรือว่า
อันนี้แต่งเนื้อร้องครับ
อืม
ครับ
คือดนตรีใครทำนองใครแต่ง
ทำนองเป็นพี่ติ๊ก พลเทพสุวรรณบุญ
อืม
เออเทพพนมใช่ไหม
พลเทพครับ
พลเทพเออใช่ใช่พี่ติ๊กพลเทพสุวรรณบุญครับ
พลเทพ ก็เป็นเพลงค่อนข้างอมตะของวงก็เลยนะ
ครับแล้วดนตรีเรียบเรียงคือพี่เบิ้มเพิ่มศักดิ์ซับโมก
ชักโมก
ครับ
เพลงนี้ก็คือแบบ
ก็เป็นเพลงที่ success ของ B-Mix เหมือนกันครับ
อย่างเนื้อหานี่คือก็ อันนี้คืออย่างนั้นได้มายังไงพี่
เออพี่คิดเอง จากท่อนฮุกก่อน คือฉันอยู่ตรงนี้แล้วครับ
อืม
ครับคือรู้สึกว่ามัน อยากจะพูดอารมณ์ใน moment ว่าถ้าไปพูดไปอะไรคือเหมือนกับบางคนอยากจะเลิกหรืออยากจะบอกกับใครคนหนึ่งแต่ดันไปพูดกับคนอื่นหมดเลยแต่ไม่พูดกับเจ้าตัวอย่างเงี้ย พี่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย moment นี้มันดีถ้าสมมติว่าเธอไปบอกเลิกกับทุกคนแต่ฉันเนี่ย ไปรู้จากคนอื่นแต่ไม่รู้จากปากเธอเธอมาบอกฉันฉันอยู่ตรงนี้ละพูดเลยแบบ
อืม
นักเลงนิดนึงแต่เป็นนักเลงแบบ T-pop แบบ บอยแบนด์นะครับ
ครับผม ก็เลยแบบว่าพอฟังตอนนี้ก็แบบเออมันเพราะแต่ว่า
ครับ
ก็แอบโตกับคนร้องเหมือนกันเนื้อหา
ครับ
นิดหนึ่งนะเพราะตอนนั้นก็คุณ เออคุณตา เขาก็16 17เอง
ครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
แล้วก็มันเพราะมาก
ในการที่สมมุติว่าถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้สมมติเป็นเพื่อนเงี้ยเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มเป็นเด็ก16 17ก็คือมัธยมปลาย
อืม
ถ้าสมมติว่าเพื่อนแบบไปนินทาแล้วรู้จากเพื่อน มาตลอดเลยว่าคนนี้ชอบนินทาแล้ว ตัวนักร้องเนี่ยอาจจะไปบอกว่าฉันอยู่นี่แล้ว มามีอะไรมาพูดกับฉันเลยมันก็เป็นไปได้ที่จะอยู่ใน moment ของเด็กอายุเท่านั้น ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักมันอาจจะดูโตเหมือนกันนิดนิดนึงแต่ว่าถ้าในเรื่องของแบบว่าเด็กสมัยก่อนที่เป็นแฟนกันอาจจะแค่พูดว่าไม่ชอบคนนี้แต่ไปพูดกับคนอื่นแต่ถึงเวลาไม่บอกเนี้ยมันก็สามารถคิดมุมนี้ได้เหมือนกันเราก็เลยเลือกมุมนี้ครับ ประมาณนี้
ของพี่ดังก็มีหลายหลายเพลงเลยแต่ที่แต่งเพลงที่พี่ดังช่วงแรกจะเป็นเพลงช้าๆอกหักเยอะ
ใช่ครับเพลงเร็วก็แต่งแต่จะเป็นชื่ออัลบั้มซะส่วนใหญ่อย่างเพลง Out of Control พี่แต่ง
อืมซึ่งก็แบ ว่าโอ้ก็ผูกกับพี่ดังมาหลายเพลงแล้วนะพี่
ใช่ครับ แล้วก็พี่ดังเขารู้สึกว่าโอเคกับพี่มากๆ เพราะว่าพี่เป็น co-producer และ lyric producer ด้วย พี่จะ เวลาที่แจกเพลงให้ทุกคนสมัยนั้นมันเป็นอัลบั้ม คนที่เขียนเนื้อมาเนี่ยพี่จะช่วยทำให้มันดีขึ้นทุก
ครับ
ๆ เพลง โดยที่ไม่คิดว่ามันคือเพลงของเราหรือเพลงของใคร แล้วในเครดิตเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปแบบใส่ชื่อในการแต่งเนื้อด้วยอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เป็น lyric นะครับ พี่ดังเนี่ยเขาเห็นการทำงานในตอนนั้นเขาก็เลยชอบมากว่าเหมือนพี่แบบ ช่วยแบบที่ไม่คิดอะไรแล้วก็เป็นแบบ เป็นทำหน้าที่แบบสมบูรณ์จริง ๆ ประมาณนี้ครับเลยทำให้เขาชอบพี่ที่เขาเคยพูดตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ
ก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ใช่ครับ แล้วน้องดังเขาน่ารักด้วย เป็นศิลปินที่พี่บอกเลยว่าศิลปินที่น่ารักพี่ก็เจอหลาย ๆ คนนะครับ แต่น้องดังเนี่ยคือแบบ โอ้พี่ยกให้เป็น number one เลย
มีความคลิกแบบสนิทกันเหมือนเป็นพี่น้องเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะครับ